ไม่สบายใจเพราะมันไม่สวยเลย ไม่มีความมั่นใจเลย ก็เลยต้องไปสลายออกค่ะ ก็รู้สึก fail มากค่ะเพราะว่าเงินเราก็เสีย สวัสดีค่ะ เบฟนะคะรัชยาพนาสารค่ะ หนูเคยเติมฟิลเลอร์ปากค่ะ แล้วก็มันเป็นก้อน เพราะว่าใช้ฟิลเลอร์ที่แข็งแล้วก็คุณหมออาจจะฉีดผิดชั้น มันเหมือนปากเรามันแบบ มันเป็นร้อนในอะค่ะ มันนูนขึ้นมาอยู่ข้างเดียวแล้วเป็นใสๆเหมือนแบบคนเป็นร้อนในอะค่ะ นี่เลยค่ะทำจมูกจึ้งๆแท่งนี้เลยค่ะพอทำจมูกปุ๊บทำให้เราอยากฉีดปากเพราะคุณหมอมีความเก่งและเชี่ยวชาญ หนูก็คาดหวังมากก่อนออกบ้านมาก็นบแล้วนบอีกขอให้แบบประสบความสำเร็จเพราะเราเคยผิดพลาดมาแล้ว แต่ว่าด้วยใจหนึ่งที่เรามั่นใจในคุณหมอยังไงก็สวยแน่นอนค่ะเดี๋ยวไปรอดูเลยนะคะว่าหลังฉีดจะเป็นยังไงเดี๋ยวหนูจะไปฉีดละ
ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหมอย่ามาไล่ไปไหนเลย ถ้าไม่เจอตอนนี้ให้รอตอนไหนถ้าไม่ไปหาตอนนี้คงทนไม่ไหวใจคิดถึงตลอด ไม่ไปไม่ได้หรอกเธอไม่เลิกงอนจะงอต่อไปนะทนไม่ไหวต้องการเจอเธอแต่คืนนี้ไปหาได้ไหม